ทุกคนครับ ตอนนี้ผมอยู่ในเว็บชอบตัวไหนตั้งแต่เจน 1 ถึงเจน 9 นะครับผม แต่ผมมาติดตรงนี้ทุกคน นี่โปเกมอนพวกนี้ คือผมชอบตัวไหนที่สุดอะสำหรับผมอะ ผมชอบซีการ์ดนี่ เกคุงะ เบเทิลบอล มิสดอน เรียวรุ โคไลดอน มิลาดอน ฮูป้า ลูนาล่า ลุงคาริโอเมกา มิว วิตินนี่ สนอแลก แล้วก็โปเกมอนพาราดอก ก็โซโลอาร์ค โลเคฮงะ ชอบหมดเลยนะผม ใครคอมเมนต์เป็นตัวแรกนะผม ผมเลือกตัวนั้น แต่ตอนนี้ผมขอเลือก อยู่ในใจผมตลอดไป แค่นี้แล้วครับ ไปละ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วย บาย